จังหวัดมุกดาหาร 01 มุกดาหารเหิมเกริมโชเฟอร์ขับรถโดยสารระหว่างประเทศซุกบุหรี่ไฟฟ้าอื้อ จังหวัดมุกดาหารโชเฟอร์ขับรถโดยสารระหว่างประเทศมุกดาหารสะหวันนะเขตซุกบุหรี่ไฟฟ้า 4,200 แท่งใส่ช่องลับของรถโดยสารบขส.รถโดยสารระหว่างประเทศเจ้าหน้าที่ศุลกากรตรวจปล่อยออกจากด่านแต่ทหารตามไปตรวจจับมุกดาหารโชเฟอร์ขับรถโดยสารระหว่างประเทศจังหวัดมุกดาหารสะหวันนะเขตซุกบุหรี่ไฟฟ้า 4,200 แท่งใส่ช่องลับของรถโดยสารบขส.รถโดยสารระหว่างประเทศเจ้าหน้าที่ศุลกากรตรวจปล่อยออกจากด่านแต่ทหารตามไปตรวจพบจับดำเนินคดี เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 กองร้อยทหารพรานเฉพาะกิจทหารพราน 2105 และเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์ป่ามุกดาหารปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 มุกดาหารสะหวันนะเขต อำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารหลังจากได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่ามีการลักลอบขนสินค้าหนีภาษีไม่ผ่านกรรมวิธีศุลกากรเป็นบุหรี่ไฟฟ้ากำลังผ่านสะพานมิตรภาพแห่งที่ 2 เข้าประเทศข้ามจากฝั่งสะหวันนะเขตประเทศสปป.ลาว เวลาต่อมาได้พบรถโดยสารระหว่างประเทศหมายเลขทะเบียน 10-0716 มุกดาหารขณะวิ่งข้ามสะพานมิตรภาพ 2 ข้ามมายังฝั่งแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว เข้ามาที่ด่านพรมแดนมุกดาหารเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบภายในรถพบนายสมบัติโคตรสงครามอายุ 55 ปีที่อยู่เลขที่ 19 หมู่ 13 ตำบลอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารตรวจค้นภายในรถพบของกลางบุหรี่ไฟฟ้ายี่ห้อมาบูโร่จำนวน 21 ลังตรวจนับได้ประมาณ 4,200 ชิ้น เสื้อกันฝนต่างประเทศจำนวน 10 กระสอบ ขนมยี่ห้อป๊อปปิส จำนวน 10 ลังตรวจค้นช่องเก็บสัมภาระใต้ท้องรถพบกล่องกระดาษขนาดใหญ่ต้องสงสัยจำนวน 6 กล่องจึงได้นำมาเปิดตรวจสอบ พบว่า ภายในเป็นบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน 1,200 แท่งแต่ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารพรานกำลังจะขึ้นไปตรวจค้นที่ด้านบนรถปรากฏว่าได้มีเจ้าหน้าที่ศุลกากรประจำด่านซึ่งเข้ามาร่วมตรวจค้นบอกกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารว่าข้างบนรถตรวจแล้วไม่พบอะไรมีแต่กล่องขนมและก็ได้ปล่อยให้รถโดยสารคันดังกล่าวแล่นออกไปจากด่านพรมแดนแต่ต่อมาผู้บังคับบัญชา ของหน่วยทหารทราบเรื่องว่ามีการตรวจค้นพบบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนมาก ซึ่งรัฐบาลและกองทัพบกมีนโยบายให้กวดขันจับกุมโดยเด็ดขาดจึงได้สอบถามว่ามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารได้ขึ้นไปตรวจด้านบนด้วยหรือไม่ก็ได้รับคำตอบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ทหารขึ้นไป ทางผู้บังคับบัญชาจึงได้ให้ติดตามรถโดยสารคันดังกล่าวไปทำการตรวจค้นใหม่อีกครั้ง จึงพบของกลางจำนวนดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงนำคนขับรถพร้อมของกลางส่งด่านศุลกากร จังหวัดมุกดาหาร เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นิรันดร์ชัยชุติการภาพข่าวจังหวัดมุกดาหาร PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON 0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม